เนเกบ้ายังฝืนไปต่อสุดท้ายเอ้าบอลมาเข้าทางตัวใหม่ได้จริงหนึ่งศูนย์โอ้โห โอ้ต้องบอกว่าเป็นการเรียกว่าประเดิมสนามที่สุดยอดของเดนิลสันจูเนียร์ครับโอ้โหอยู่ในสนามนาทีเดียวแกทำประตูแรกให้กับต้นสังกัดได้เลยครับ
โอ้โหแล้วนี่สัมผัสแรกด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับบอลจากเนเกบ้าที่กระชากเลี้ยงเข้ามาแล้วจิ้มต่อมาให้ไม่ล้ำหน้านะครับโอ้ปล่อยบอลไหล
ไถมาได้ไถมาแล้วเปิดเลียดเข้ามาโอ้โหเรียบร้อยครับเดนิสันจูเนียร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับราชบุรีได้ประตูขึ้นนำนะครับในนาทีที่สิบหก
หลังนะครับตรงนั้นนี่มีอูโก้บุตรสิงห์คำนะครับตามไม่สุดครับสุดท้ายปล่อยให้ก่อนที่งาน ส่งมาตรงนั้นยืนโล่งๆเลยครับทางด้านของเดนิสันจูเนียร์ครับและ
ไปแล้วนะครับ ดีดเลยลูกนี้แล้วไม่ล้ำหน้าด้วยครับไม่มีธงไปแล้วครับเอจิว่าข้างในมีเดนิสันนะครับเอจิว่ายกวัดเดนิสันจริงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ยปิดกล้องอ้าวแต่มีธงไว้ก่อนครับโอ้ครับ
จริงยังมีตัว เดี๋ยวต้องดูตีเส้นหรือเปล่าครับผู้ตัดสินครับเพราะว่า ยังมีสตรัลนะครับที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยครับ
สงสัยแปดนาทียังไม่จบ